สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เลื่อยยนต์นะครับ ตัวนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ สตีลนะครับ สตีล ตัวนี้ได้มาแบบแห้งๆเลยนะครับ พร้อมบาร์กี่นิ้วเนี่ย บาร์กี่นิ้ว บาร์ยังสวยใส โซ่ยังเต็มอยู่นะฮะ บาร์น่าจะ ยี่สิบห้า นิ้วนะฮะ สตีล แต่น่าจะไม่แท้นะครับ ตัวนี้ แต่ดูความแห้งความเดิมนะ หมุนรอบๆ ถือว่าครบนะครับ อุปกรณ์ครบทุกตัว นะฮะ เดี๋ยว อยากนำเสนอตัวนี้คือเอาลองสตาร์ทดู เครื่องนี้ใช้ได้เลยนะ อย่างแจ่มเลยนะครับ เดินเบาได้ดีเลยนะครับ นะฮะ เดินเบาได้ดีนะฮะ หมุนรอบๆ ปล่อยมันเดินเบา นะ อุปกรณ์มีครบทุกตัวเลยนะ โซ่ยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะ ฝาครอบก็มี น้ำมันเลี้ยงโซ่ลองกดดู ออกปกตินะฮะ นะ พอหมุนรอบๆ หมุน นะ แห้งๆเลยนะครับ เรื่องดีเลยฮะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ลองปิดสวิตช์ดู ปิดแล้วสตาร์ทใหม่ ตัวนี้ มาแบบแห้งๆเลยฮะ เติมน้ำมันเบนซินเข้าไปสตาร์ทติดได้เลยฮะ เดี๋ยวจะทำการจัดล้างนะครับ สนใจติดต่อได้ฮะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการนะครับ ครับ สวัสดีครับ